ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้เราก็มาสนามที่ หาดใหญ่นะครับ ผม เป็นสนามใหญ่ที่สุดของ จังหวัด สงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับ ผมนะฮะอยู่ที่ใต้สะพานนะฮะ เรามาดูว่าแต่ละร้านมีพระอะไรบ้างนะครับ ผม สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ เปิดทุกวันไหมครับป๋า
ทุกวันครับ
วันนี้เปิดบิลหรือยังครับ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วนะครับ นี่นะฮะดู มีพระมากมายเลยนะฮะหลายหลายหน้าหลายตามากเลยนะครับ ที่นี่ที่จุดเด่นนะครับ นอกจากจะมีพระแล้วนะครับ ก็ยังมี ช่างเลี่ยมพระเลี่ยมกรอบพระนะฮะ ที่แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มีนะครับ ผมนะฮะ นะครับผม นี่สายตรงเมืองเพชรนี่มาจากเพชรบุรีเลยเหรอครับ ขอสัมภาษณ์
ของหาดใหญ่
ขอกิน
ปีศาจเหรียญเมืองหาดใหญ่นั่งอยู่นี่แล้ว
ครับผมนะครับ
ครับกินหมดแล้วตับไตไส้พุง
นะฮะ นี่วิ่งมาจากเพชรบุรีมาเพื่อมาตลาดนี้เลยนะครับ
มาตลาดนี้เลยครับ
โอ้โหเป็นไงพี่เกิน
ก็วันนี้ได้ครับ
ราย ได้ไหมพี่ได้เนาะ
ได้ 10,000 กว่าบาทแล้วครับ
หมดมือกับบานแล้วนะครับ ผมนะครับ ขอบคุณครับ
เปิดใหม่อ่ะ
อะไรนะครับ
เขาเปิดใหม่อ่ะ
ใช่ครับพี่ ช่อง จับกล้องส่องพระกับบอสเด็กวัดแก้วครับพี่ครับ ลองไปติดตามดูนะครับพี่ขอบคุณครับ นี่นะครับ แผงนี้ไปต่อนะครับ มีให้แบบเคลียร์กองประคองชีพก็มีนะ แล้วก็เป็นองค์ให้เลือกนะครับ ผม สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ เจ้านี้เจ้าใหญ่นะครับ พระเยอะมากนะฮะ มีทั้งสร้อยนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ผม มา ตลาดนี้รับร้อยสร้อยด้วยใช่ไหมครับ มาร้านนี้ร้านเดียวชื่อร้านเจ๊อะไรนะครับ
เจ๊ติ๋ม
เจ๊ติ๋มมาหาเจ๊ติ๋มได้เลยนะครับ
หน้าไปรษณีย์ราชการ
อยู่หน้าไปรษณีย์นะฮะไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามไปรษณีย์นะครับ ผม พระเจ๊ติ๋มก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะใครตาดีก็มาแล้วกันนะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญขอบคุณมากครับพี่ ไปต่อไปต่อ มาฝั่งนี้บ้างนะครับ ผม ฝั่งนี้สวัสดีครับ ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
นี่นะครับ พระสวยมากองค์นี้สวยมากเนื้อทองคำหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
จ้าจ้าหลงมาอาจจะหลงมีหลง
หลงมาหลงมาหลงมานะครับ
เขียนได้เลย
นี่หลวงปู่ดิ่งปะเนี่ย เนี่ย นะโอ้โหเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนค่อยมาดูนะครับ
เปลี่ยนผง ต้องเปลี่ยน
นะครับ
ต้องมีสีชมพู
นี่มีลอตเตอรี่ขายด้วยที่นี่นะครับ มีลอตเตอรี่ด้วยนะฮะ นี่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นแผงก็มาประจำนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหแผงนี้นะครับพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ พี่ขอถ่ายองค์ใหญ่นี้หน่อยได้ไหมครับพี่ องค์ใหญ่นี่พระอะไรนะครับพี่อุ้ย ใบขนุนนะฮะ โอ้ของจังหวัดอะไรนี่พี่ อยุธยานะครับ สวยมากๆนะมีไม่ใช่มีแต่เพราะพระใต้นะครับพระอยุธยาก็มีนะฮะ ครับผมไปต่อครับผม สวัสดีครับอาจารย์ขออนุญาตถ่ายคลิป โฆษณาหน่อยนะครับ นี่พระอาจารย์นะครับ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับเก่าๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ อาจารย์สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
ได้เลยได้เลย
นี่นะครับมีทั้งเครื่องรางนะฮะเป็นมีดต่างๆนะครับ มีหมดนะครับ ว่าจะเป็นงอนะครับงานงอโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับนี่อาจารย์นี่รับร้อยสร้อยด้วยนะครับ
ไม่ผม
ไม่อ๋อไม่รับนะ
ครับ
แต่ร้อยแล้วใส่เอง
ร้อยใส่เองครับร้อยใส่เอง
ร้อยใส่เองแต่ผมบอกเลยว่างอร้านนี้จัดสุดจัด ใครสายงอสาย นะครับมาจัดได้เลยนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ
ผมเอาเลยเอาเลย
โอ้นี่ก็มีอีกหนึ่งแผงนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไปต่อนะครับ นี่นะฮะแผงพระก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับผม นี่นะครับแผงพระก็จะยาวไปจนสุดถนนตรงนู้นเลยนะแต่ผมเดี๋ยว คลิปมันจะยาวเดี๋ยวผมตัดเข้ามาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวผมตัดเข้ามาทางนี้เลยดีกว่าครับนี่ก็แผงพระทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่มีให้เลือกนะเป็นพระเหรียญนะจะเก่าจะใหม่นะครับ มีทุกอย่างนะฮะมีทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ ใครชอบสายไหนก็มาเลือกเอานะครับ เลือกเอาแล้วก็นอกจากจะมีพระแล้วนะครับตรงนี้เป็นศูนย์รวม ช่าง อัดกรอบพระฝีมือดีระดับต้นๆของจังหวัดสงขลานะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับผม มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็ร้านนี้จะเป็นร้านขายตลับขายกรอบพระนะครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับร้านเจ๊ชื่อร้านอะไรครับ เพลินตลับพระนะครับใครมานะฮะขี้เกียจรออยากได้กรอบสวยๆนะครับมาร้านนี้นะผมมาใส่ประจำร้านนี้นะครับ มาได้เลยนะครับมีทุกตลับนะครับมีทุกแบบนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูลองไปสัมภาษณ์ร้านกรอบพระสักร้านนะดูที่เขาไม่ยุ่ง พี่สวัสดีครับ ผมถ่ายช่องทำ YouTube นะพี่ โปรโมทตลาดเป็นไงพี่กรอบพระวันนี้คนมาอัดเยอะไหมครับ เรื่อยๆนะพี่เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ นี่นะครับบรรดาช่างอัดกรอบพระฝีมือดีๆของจังหวัดสงขลานะก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับผม อ่ะนี่มีตัวอย่างให้ดูนะครับมีตัวอย่างให้ดู นะครับ ก็ใครมาเที่ยวหาดใหญ่นะครับ ก็ให้เชิญมาที่นี่ได้ทุกวันนะครับมีทุกวันเปิดทุกวันนะครับ พี่สวัสดีครับ ร้านนี้สวยทำสวยมากเลยนะครับเปิดทุกวันใช่ไหมพี่ที่นี่ ครับทุกวันนะครับผมนี่ช่างผู้หญิงก็มีนะครับ ไม่ใช่เป็นช่างผู้ชายสวัสดีครับพี่ สวยด้วยเห็นไหมครับโอ้โหสวยด้วยนี่กรอบ นะครับมีเลือกลายฝีมือนะครับ มีเลือกลายฝีมือ ครับ นะครับ นี่เป็นที่เลี่ยมกรอบพระนะแล้วยังมีฝั่งนู้นอีกนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกร้านขายสร้อย ขายตลับ ใส่พระอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีร้านขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพระนะครับ ว่าเป็นพระบูชานะ แว่น มีทุกอย่างอ่ะคือพูดง่ายมีทุกอย่างที่จะเอาไปจัดพิธีอ่ะครับ นี่นะครับ ชื่อร้านฉลวยพระเครื่องนะครับร้านนี้ก็ร้านใหญ่นะครับ ร้านใหญ่นะฮะ มีทั้งสร้อยมีทั้งพระเครื่องนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยร้านนี้นะครับ มีสร้อยมีโอ้โหนี่ร้านใหญ่สุดแล้วที่นี่สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผมทำช่อง YouTube อยู่นะครับ นี่นะครับ ร้านนี้รู้สึกจะใหญ่สุดในตลาด ใหญ่สุดในตลาดนะครับผม มีทุกอย่างนะครับกล้องส่องพระ สร้อยพระแหนบ ลูกปัดจะไปใส่พระสร้อยเองก็มีครับมีหมดทุกอย่างนะครับผม นู่นดูตลับนะครับเป็นโกดังเลยก็ได้นะเรียกคลังแสงนะครับผม โอเคครับผม โอ้พระคุ้มครองนะครับผม โอเคครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วก็เดี๋ยวผมไปเดินหาพระดูก่อนจะได้พระอะไรมั่งเดี๋ยวค่อยลงคลิปหน้านะครับแกก็เชิญชวนมาเที่ยวตลาดสนามหาดใหญ่นะครับสนามพระหาดใหญ่นะครับใต้สะพานนะครับเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะฮะขอบคุณครับ